อินโดนีเซียสร้างความตะลึงไปทั่วทั้งภูมิภาค เมื่อค่ำคืนแห่งฟุตบอลโลกที่หลายคนเฝ้ารอ กลับกลายเป็นเวทีแห่งความเดือดระอุที่ไม่มีใครคาดคิด การแข่งขันในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย กลายเป็นฉากดราม่าที่จะถูกพูดถึงไปอีกนาน เมื่อทีมชาติอินโดนีเซียโชว์พลังแห่งความมุ่งมั่น บุกถล่มคู่แข่งด้วยสกอร์ 5 ประตูสุดระทึกพร้อมการยิงจุดโทษถึง 3 ครั้งและใบแดง 2 ใบที่เปลี่ยนเกมไปอย่างสิ้นเชิง คืนนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่คือสงครามแห่งศักดิ์ศรีของอาเซียนทั้งภูมิภาค เสียงเชียร์จากกองเชียร์อินโดนีเซียดังสนั่นทั่วสนามเกลอรา บุงการโนแฟนบอลสวมเสื้อแดงขาวโบกธงกันอย่างบ้าคลั่ง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ผู้เล่นคนสำคัญอย่าง แตงโม นักเตะลูกครึ่งที่เพิ่งกลับมาลงสนามนัดนี้หลังจากพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บยาวนาน หลายคนยังจำได้ดีถึงลีลาการลากเลื้อยของแตงโมที่สร้างชื่อในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเมื่อเดือนก่อน เขากลับมาอีกครั้งในนัดชี้ชะตา และคืนนี้เขาไม่ได้ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นอินโดนีเซียเปิดฉากบุกอย่างไม่เกรงกลัว นาทีแรกยังไม่ครบแฟนบอลแทบไม่ทันนั่งลงก็ได้เห็นความดุดันของแนวรุกอินโดที่ประสานงานกันอย่างแม่นยำ กองกลางจ่ายทะลุช่องสุดคมไปถึงแตงโม เขาพาบอลผ่านกองหลังสองคนก่อนถูกสกัดล้มลงในเขตโทษ ผู้ตัดสินไม่ลังเลเป่าจุดโทษทันทีเสียงเฮดังสนั่นทั่วสนาม จุดโทษแรกของเกมนี้ตกเป็นหน้าที่ของปิยพงษ์ ดาวยิงรุ่นเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นขวัญใจแฟนบอลไทย แต่ปัจจุบันกลายเป็นที่ปรึกษาและนักเตะพิเศษให้กับทีมอินโดนีเซียในฐานะผู้ฝึกสอนเชิงเทคนิค เขาก้าวออกมาอย่างมั่นใจก่อนจะซัดด้วยเท้าขวาเต็มแรงบอลพุ่งเสียบเสาอย่างเด็ดขาดประตูแรกเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 5 อินโดนีเซียออกนำไปก่อน 1-0 แต่เกมยังไม่จบง่ายๆเพราะอีกฝ่ายที่เป็นทีมจากอาเซียนเหมือนกันไม่ยอมแพ้ พวกเขาโต้กลับอย่างรวดเร็วและเกือบตีเสมอได้ในนาทีที่ 12 หากไม่ใช่เพราะเซฟสุดเหลือเชื่อของผู้รักษาประตูอินโดที่พุ่งปัดปลายนิ้วออกหลังอย่างเหลือเชื่อ เกมเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆทั้งสองทีมต่างไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน มีทั้งการปะทะหนักการฟาวล์และการโต้เถียงกับกรรมการแทบทุกจังหวะ ช่วงกลางครึ่งแรกอินโดนีเซียได้ลูกโต้กลับอีกครั้ง คราวนี้แตงโมโชว์สปีดเต็มที่ลากบอลจากกลางสนามฝ่าแนวรับก่อนถูกเกี่ยวล้มอีกครั้งในเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้จุดโทษอีกหนเสียงแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามโห่ร้องอย่างไม่พอใจทันที แต่ VAR ยืนยันว่าเป็นจุดโทษจริงปิยพงษ์เดินออกมาอีกครั้งคราวนี้เขาเปลี่ยนมุมยิงซ้ายและแม่นยำไม่แพ้ครั้งแรกอินโดนำห่าง 2-0 บรรยากาศในสนามเริ่มเดือดกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามเริ่มขว้างขวดน้ำลงมาในสนามจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าควบคุมสถานการณ์ การแข่งขันต้องหยุดชั่วคราวประมาณ 3 นาที ก่อนกลับมาเริ่มใหม่และทันทีที่กลับมาอินโดก็ยังไม่ผ่อนเกมแตงโมยังคงเป็นตัวป่วนเขาเลี้ยงหลบคู่แข่งอีก2คนก่อนเปิดให้เพื่อนยิงจ่อๆเข้าไปเป็นประตูที่ 3 ในนาทีที่ 36 แฟนบอลทั้งสนามแทบระเบิดอินโดนำห่าง 3-0 ในครึ่งเวลาแรกเกมดูเหมือนจะขาดแต่ฟุตบอลไม่เคยแน่นอนเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังทีมคู่แข่งแก้เกมมาอย่างยอดเยี่ยม บุกหนักตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งหลัง และได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ 50 จากลูกยิงไกลสุดสวยบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างหมดจด ผู้รักษาประตูอินโดหมดสิทธิ์ป้องกัน เกมกลับมามีชีวิตอีกครั้งความหวังของแฟนบอลคู่แข่งเริ่มกลับมา แต่แล้วในนาทีที่ 63 เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นผู้เล่นอินโดคนหนึ่งเข้าปะทะหนักกลางสนาม ผู้ตัดสินชูใบเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามอินโดเหลือผู้เล่น 10 คนแต่แทนที่จะถอยพวกเขากลับเดินหน้าบุกต่ออย่างไม่กลัว แตงโมซึ่งเป็นหัวใจของเกมยังคงวิ่งไล่บอลทุกจังหวะแม้จะโดนรุมประกบถึง2คนเขายังสร้างจังหวะได้อีกครั้งในนาทีที่ 68 เมื่อหลุดเข้าเขตโทษก่อนถูกสกัดจากด้านหลังอีกครั้ง กรรมการชี้จุดโทษเป็นครั้งที่ 3 ของเกม เสียงโห่จากแฟนบอลคู่แข่งดังไปทั่วสนาม แต่ VAR ยืนยันชัดเจนว่าเป็นฟาวล์ปิยพงษ์เดินออกมาครั้งที่ 3 พร้อมเสียงตะโกนกดดันจากทุกทิศทางเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกก่อนจะยิงเข้าไปอย่างเยือกเย็น อินโดนำ 4-1 หลังประตูนั้นเกมเริ่มรุนแรงขึ้นทุกนาทีผู้เล่นอีกฝ่ายเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ มีการเข้าปะทะหนักและการโต้เถียงกันอย่างดุเดือด จนกรรมการต้องแจกใบแดงอีกใบให้กับทีมคู่แข่ง เหลือ 10 คนเท่ากันแต่แรงจูงใจของอินโดยังเหนือกว่า นาทีที่ 79 แตงโมได้บอลกลางสนามเขาพาบอลผ่านกองหลังอีก2คนก่อนหลอกยิง1จังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายเต็มแรง บอลพุ่งชนคานแล้วกระเด้งลงพื้นข้ามเส้นไปอย่างชัดเจน เสียงเฮดังลั่นทั่วสนามประตูที่ 5 เกิดขึ้นอินโดนำห่าง 5-1 แตงโมถูกเพื่อนร่วมทีมเข้ามากอดแน่น แฟนบอลตะโกนชื่อของเขาดังก้อง แตงโม แตงโม เหมือนฮีโร่กลับคืนมาในช่วงท้ายเกมอินโดนีเซียเริ่มผ่อนเกมลงบ้าง แต่ยังคงควบคุมจังหวะได้ดีคู่แข่งพยายามทำประตูเพิ่มแต่ไม่สำเร็จ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สนามทั้งสนามระเบิดออกด้วยเสียงเฮ อินโดนีเซียชนะไป 5-1 ด้วย 3 จุดโทษและ 2 ใบแดงที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ของเกมนี้ หลังเกมความเห็นจากกูรูฟุตบอลในอาเซียนหลั่งไหลเข้ามามากมาย หลายคนยอมรับว่าอินโดนีเซียวันนี้ไม่ใช่ทีมเดิมอีกต่อไป พวกเขามีระเบียบเกมรุกที่ดุดันและความมุ่งมั่นที่ชัดเจนโดยเฉพาะแตงโมที่สร้างความแตกต่างได้ทุกจังหวะ แม้จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บแต่ยังคงมีพลังและความเร็วไม่ต่างจากเดิม ขณะที่ปิยพงษ์เองก็ได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งสื่ออินโดและต่างประเทศว่าเป็นผู้วางแท็กติกที่เฉียบขาดจนทำให้ทีมดูสมดุลทั้งรุกและรับ สื่อใหญ่ของอินโดอย่างคอมพาสโบลาลงพาดหัวว่า แตงโมคืนบัลลังก์ปิยพงษ์วางหมากดับฝันอาเซียน ส่วนแฟนบอลในทวิตเตอร์ต่างติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินโดนีเซีย5 star เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแตงโม magic และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม World Cup Dream ซึ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งของทั้งภูมิภาคภายในไม่กี่ชั่วโมง ด้านแฟนบอลไทยบางส่วนออกมาคอมเมนต์อย่างหลากหลาย บางคนชื่นชมผลงานของปิยพงษ์ที่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวางเกมและจิตวิทยานักเตะ ขณะที่บางส่วนยังรู้สึกเสียดายที่แตงโมซึ่งเคยเติบโตในไทยกลับไปสร้างชื่อในต่างแดน บางคอมเมนต์กล่าวว่า แตงโมคือของจริงถ้าอยู่ไทยเราคงได้เห็นประตูสวยๆแบบนี้ในเสื้อช้างศึก ขณะที่อีกคนเขียนว่า อินโดนีเซียกำลังกลายเป็นมหาอำนาจใหม่แห่งอาเซียน หลังเกมปิยพงษ์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ผมไม่ได้สนใจเสียงวิจารณ์ผมแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแตงโมคือตัวอย่างของนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บได้อย่างยอดเยี่ยม และแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ฟุตบอลคือเรื่องของทีมเวิร์กวันนี้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบ แตงโมเองก็กล่าวด้วยน้ำเสียงตื้นตันว่า ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ยิงในเกมสำคัญแบบนี้อีกครั้ง ขอบคุณแฟนบอลที่ไม่เคยทิ้งผมชัยชนะนี้ไม่ใช่ของผมแต่เป็นของทุกคนที่เชื่อในทีมนี้ ค่ำคืนนั้นจาการ์ตาเต็มไปด้วยเสียงแตรและพลุเฉลิมฉลอง แฟนบอลออกมารวมตัวกันทั่วเมือง บางคนถึงกับร้องเพลงเชียร์ทั้งคืน ภาพของแตงโมชูมือบนจอเล็กกลางเมือง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจใหม่ของประเทศ ขณะที่ปิยพงษ์ถูกยกให้เป็นผู้ปลุกวิญญาณฟุตบอลอินโดนีเซีย ในสายตาของสื่อและแฟนบอลจำนวนมาก ในขณะเดียวกันสื่อจากหลายประเทศในอาเซียนเริ่มตั้งคำถามว่า อินโดนีเซียกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของภูมิภาคนี้ไปสู่การเป็นทีมระดับเอเชียอย่างแท้จริงหรือไม่ เพราะชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่ได้ 3 แต้ม แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ การวางระบบทีมที่มีวินัยและแรงผลักดันที่หาทีมไหนเทียบได้ยากในเวลานี้ แฟนบอลทั่วอาเซียนอาจรู้สึก ดับฝันไปบ้างเมื่อเห็นความแกร่งของอินโดในนัดนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟุตบอลภูมิภาคกำลังยกระดับอย่างชัดเจน เกมแบบนี้ทำให้ทุกประเทศต้องกลับไปทบทวนและพัฒนา ไม่ใช่แค่เพื่อเอาชนะอินโดแต่เพื่อให้ฟุตบอลอาเซียนทั้งหมดก้าวไปสู่เวทีโลกอย่างแท้จริง และในบันทึกของค่ำคืนแห่งนั้นจะไม่มีใครลืมภาพของ แตงโม ที่ยืนยิ้มท่ามกลางเสียงเชียร์ดังก้อง หรือปิยพงษ์ที่ยกมือขึ้นโอบไหล่นักเตะทุกคนด้วยรอยยิ้มของคนที่รู้ว่า เขาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พาอินโดนีเซียสร้างตำนานใหม่ในฟุตบอลโลก ดับฝันอาเซียนอย่างสง่างาม